มือทองไปสิบใบแรก เออลุงมีตัวโกนะคือโกจิต้าเฮ้ยโกจิต้ามันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ จงคำรามหอกหน่อไม้ดองนะฮะตัวแรกของเรา นะฮะสติงเกอร์ครับผม มาไหมวันนี้
Easy.
อืม อืม โอ้ย เบื่อว่ะ <laughs> ได้ง่ายเกินอ่ะเบื่อ มันรู้เรื่องซะบ้างนี่ใส่แว่นเลยนี่ดูดูแสงมันจ้าแสงมันจ้าต้องใส่แว่นใส่แสงมันจ้าเกินครับใส่แว่นก่อน นี่ให้มันรู้ให้มันรู้อืม พิจารณาหน่อยครับเออเบื่อแบบเปิดได้จนเบื่อแล้วอ่ะทุกคนคือมันได้บ่อยแล้วอ่ะ เอส อาร์ นี่สิบใบแรกแล้วเนี่ยเออ มือทองพี่บอกแล้วนะฮะอืมชิวๆนี่ชุดแรกเลยเนี่ยทุกคน ชุดแรกเลยเนี่ยเอ้ย <laughs> มาแล้วท่าวงการบันเทิง ท่าวงการบันเทิงมาว่ะ น้องๆท่าวงการบันเทิงมาว่ะอยู่ไหนวะท่าวงการบันเทิง ท่าวงการบันเทิงว่ะมาแล้วสองตัวนะฮะ มาท่าวงการบันเทิงของเรา นี่เลย <laughs> ปูก็ร่วมด้วยว่ะปูก็ร่วมด้วยว่ะปูสองตัว ท่าวงการบันเทิงเรามาแล้วว่ะไม่ใช่หัวโล้นว่ะวันนี้ นี่ท่าวงการบันเทิงเห็นไหม เออมาแล้วท่าวงการบันเทิง น้องเขาบอกให้เปิดให้ได้ครับผมพร้อมไหมพร้อมไหม สามร้อยหกใบครับผม น้องเขาบอกว่าถ้าได้เมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นนะครับ ขอให้น้องเขาหมดนิดเดียวก็แล้วกันนะครับเฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าก่อนอื่นเรา เราควรเปิดเราควรเปิดสีทองกับสีแดงออกก่อนเว้ยถือว่าเป็นสิริมงคลให้น้องเขาเว้ย อ่าพี่ขอเปิดสีทองก่อนนะครับขอเปิดสีทองก่อนนะครับ ขอเปิดสีทองก่อนนะครับน้องเขามีสีทองสิบใบนะครับแล้วก็สีแดงสามสิบนะครับเดี๋ยวเปิดให้น้องเขาก่อนนะครับแล้วก็ไปเปิดตัวดำต่อไปครับผมสิบใบแรกฮึบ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  เอ้า
Easy.
ไม่ แย่แล้วครับ คนมันมือทองเกิน มาแล้วน่าไม่น่าเปิดสีทองเลยว่ะไม่งั้นได้ซอมบี้แมนตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย โอ้ โห ไม่น่าเลยว่ะ ไม่น่าเลย โอ้โคตรจบไม่เปิดแล้วได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อีกแล้ว หมดแล้วดวงหมดแล้วไม่เปิดแล้วได้ปะ ไม่เปิดแล้วได้ไหมน็อตพี่ไม่เปิดแล้วได้ปะ น็อตพี่ขอโทษว่ะไม่เปิดแล้วนะ <laughs> พี่เปิดแล้วน็อตไม่เปิดแล้วเนาะ ไอ้น็อตก็ไม่อยู่ด้วยนะ โอ้เอามาว่ะท่าแห่งการบันเทิงว่ะ เออ แก๊งลิงมันมือทองไงมัน มันจุบมือไงพี่บอกแล้วเนี่ยเอาลิงมือทองมาแล้วกันนะถ้างั้นน่ะ โอเคผมเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนนะครับสามสิบใบครับ โอ้ เออเปิดพวกนี้ไปก่อนเปิดพวกนี้ล่อไปก่อนเปิดพวกนี้ล่อเอาออกแล้วออกแล้วเปิดพวกนี้ล่อไปก่อนเปิดพวกนี้ล่อไปก่อนไหม เปิดพวกนี้ล่อไปก่อนนะฮะ เออหมดจริงเมดพี่ว่าหมดแล้วอ่ะไม่มาแล้วเนี่ยเลย นั่นไง โอ้โห double เอส เอส อาร์ ว่ะฉันขำไม่ออกหรอกนะอย่าเพิ่งขำไม่ออกได้ไหมขอขอซอมบี้แมนให้น้องก่อนแล้วไม่ต้องหมดเยอะนะไม่ต้องหมดเยอะนะเอา เลิกไม่เปิดแล้วไม่เอาแล้วได้ไหม พี่บอกแล้วน้องรูปนี้เอาไปใช้ไปเลยไปเลย ไปเลยเอาไปใช้เลยใครจะใช้เอาไปใช้เดี๋ยวนี้เอาไปใช้เลย โอ้โหรูปลิงมือทองว่ะลิงมือทองน้องๆลิงมือทอง กล้วยกล้วยจะเอาออกจริงเหรอลิงมือทองนะเว้ยกล้วย กล้วยมันเป็นลิงมือทองนะเว้ย อย่าหมดเยอะนะเพราะว่าน้อง เอส อาร์ สองตัวแล้ว นะครับ ไปครับผมสิบใบแรกครับสิบใบแรกเบาๆไปนิ่งๆไปนิ่งๆไปก่อนนิ่งๆไปก่อนครับสิบใบแรก โรยเกลือลงไปอสูรขายตรง อ๋อฟูบุกิมาวะลิซ่าแบ็คพิงค์ว่ะ ฮู ฮูฮู ฮู ชุดที่สองครับไป อาคาสะ ออสตาตัวโหดจัด เอ้ยเอ็งอย่าเอ็งเอ็งอย่ามา เอ็งอย่ามานั้นพี่สิวะน้องน็อตเขาจะเสียใจนะเว้ยน้องน็อตอุตส่าห์ไว้ใจพี่ น้องน็อตอุตส่าห์ไว้ใจพี่นะเว้ยเอา สามไป สาม เริ่มเยอะแล้วอะ <laughs> สามสิบแล้วอะเพจสามสิบใบแล้ว น้องมันจะร้องไห้แล้วเนี่ยไม่ได้เนี่ยแต่มันได้ เอส อาร์ สองตัวไม่รู้มันดีใจแล้วบอกแต่มันอยากได้ ซอมบี้แมนไงไอ้สองตัวนั้นมันไม่ได้อยากได้อ่ะเออ สี่ครับไป มาเหอะซอมบี้โอ้โห เจี๊ยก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  ไม่มาแล้วสี่สิบใบแล้วทุกคน โอ้โห โจมตีตาข้าวบุกโจมตีเกลือแล้วทำไงดีวะ เขาบอกว่าถ้าเกลือแล้วให้ออกออกเข้าใหม่แล้วกดใช่ป่ะโอเคพี่ออกเข้าใหม่ครับ โอเค มาครับผมสิบใบครับผมของน้องน็อตไปครับน็อต น็อต น็อต น็อตโอ้โห น็อตน็อต พี่เล่นเราบอกไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะคันชิดนะ น็อตเออ น็อตโดนไปกี่ใบแล้ววะน็อต น็อตโดนไปห้าชุดแล้วนะห้าสิบใบแล้วนะน็อตห้าสิบใบแล้วนะน็อต ห้าสิบใบแล้วนะน็อตเดี๋ยวรอบนี้เราเปิดทีละใบนะครับเปิดทีละใบไป เอาแล้ววะเอาแล้ววะมาตึงมาตึงตั๋วดำว่ะ ตั๋วแดงกับตั๋วเหลืองแบบไม่ตึงว่ะมาตึงตั๋วดำ เปิดไปน้ำตาจะไหลไปนะฮะ เกลือไปดิเอ้ยใจเย็นนะหมดไม่เกินแปดสิบก็พอเว้ย เปิดไม่เกินแปดสิบก็พอเว้ย เออ จิ้มตาซอมบี้แมนสองข้างใช่ไหมโอเคครับผม เป็นไงมือทองเฮ้ยเองต้องเชื่อใจมันดิวะเองต้องเชื่อใจลิงมันดิ ลิงมือทองด้วย ลิงมือทองมือเกลือแล้วตอนนี้เฮ้ยได้สองตัวยังไม่เกลือเพจเพิ่งหมดไปเท่าไหร่วะแปดสิบใบได้ เอส อาร์ สองตัวมันเกลือยังไงใช่ไหม มันเกลือยังไงโอ้ ไม่ต้องทำงานละ เดี๋ยวหยุดก่อนนะฮะตอนนี้เราเราต้องหายใจลึกๆก่อน ซอมบี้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 นะฮะ จิ้มตาจิ้มตาไว้น้องบอกอุ้ยทำไมเมื่อกี้จิ้มตามันขยายขึ้นวะ ตอนนี้เราหมดไปทั้งหมดอ่าสามสิบ ยี่สิบ เอ้ยสิบยี่สิบสามสิบสามสิบบวกห้าสิบแปดสิบใบนะครับได้ เอส อาร์ ไปสองตัว นะฮะแปดสิบใบ เอส อาร์ สองตัวนะครับยังยังถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ตัวที่เขาต้องการไงเขาต้องการซอมบี้ไง เออ ไปครับผมสิบใบ มาเถอะถึงเวลาแล้วน้องถ้ามาจะใส่แว่นจ้าๆเลย เฮิบเฮิบเฮิบ
Easy.
ไม่ใช่แล้วพี่ว่านะฮะ เก้าสิบใบละนะครับเก้าสิบใบละไม่แต่ว่าตั๋วดำมาหมดไปแค่หกสิบนะครับ เออ มันจะไม่มาจริงเลยวะ พี่จะท่าโรยเกลือเลยมันจะไม่มาจริงเหรอแซนมาสเตอร์หรือว่าพี่ต้องเปลี่ยนรูปปะ ย้ายลิงมือทองได้ปะย้ายมาข้างล่าง นี่นี่ลิงมือทอง เอ่อ จงสถิตอยู่ในหน้าซอมบี้แมนหน่อยเถอะลิงมือทองนี่เราเปิดตู้กาชาลิงมือทองก่อนเว้ย ลิงมือทองลิงมือทอง กาชาลิงมือทองเว้ย มา น้องได้มาสกายไปพูดเลยไม่เป็นไรเราเพจต้องมาแล้วว่ะ ต้องมาแล้วว่ะ ไป มาเหอะกาชาลิงมือทอง อื้อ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  โอ้ no ไม่ ไม่ ไม ไม่ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ลิงมือทองมาล่ะ <laughs> ไปครับผม ได้ครับกิติศักดิ์เดี๋ยวพี่เข้านะ ขอให้นอนรีบได้ครับ ขอให้นอนรีบได้ครับ อ๋อโอเคเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบครับบอลทองครับผม ขอให้มาตัวหนึ่งวะ แล้วก็ให้น็อตไปแลกอีกตัวหนึ่งอ่ะ พี่ว่าโอเคครับ ส่งไหนๆครับ Facebook Page ครับผม Facebook Page ครับ ส่งมาเลยครับ Facebook Page อ่า แอดมินครับผม หรือ Discord ก็ได้ครับ Discord ก็ได้ครับ
ไอคัมแบ็คแถมโรยเกลือ
ไอคัมแบ็กแถมเลยเกลือดีครับ Connect วี สอง นะฮะ โอเค ไปครับผม มันมาขนาดนี้แล้วเหมือนเกมบั๊กเนาะ ได้ เอ เอส อาร์ โคตรเยอะเลยอ่ะ ได้ทั้งสามตัวนะครับ แต่น็อตมันไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะครับ เล่นให้ด้วยครับผม ได้ครับผม ไปสุดแล้วอยู่ที่มาม่า จัดไป ฮึบฮึบ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้เราเปิดไปหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหม เหลืออีกกี่ชุดวะ เหลืออีก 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 เหลืออีกกี่ชุดวะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ น้องเขาเหลืออีกกี่ชุดเมื่อกี้ เออ เหลืออีก เหลืออีกแปดชุดนะครับ โอเค อีกแปดชุดนะครับ ขอให้มาก่อนนะ ขอให้มาก่อนนะครับ โอเคครับผม ไปครับผม ต้องมาแล้วว่ะ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด ผมส่งให้ใหม่ในเฟซนะพี่ ได้ครับผม ยังไม่มาว่ะ ให้มา มาสักตัวให้น้องเขาเถอะ please นะครับ อาโล ว่าไงโอตาชิ พี่กำลังลุ้นให้น้องเขาอยู่เนี่ย มาเหอะว่ะ ซอมบี้ ได้โปรด ได้โปรด ซอมบี้ โอ้ ซอมบี้ ต้องเอารูปมาประดับไหมเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้แมน ซอมบี้แมน เกลือ เกลือจริงว่ะ ไม่มาแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตึ๊ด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 ล่อไปอีกหนึ่งที ไป ซอมบี้แมน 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 โอ้โห ดวงของท่านได้หมดลงไปแล้วใช่ไหม ดวงของท่านได้หมดลงไปแล้วนะครับ ดวงของท่านได้หมดลงไปแล้วนะฮะ ซอมบี้แมนแมน มาเหอะวะ ซอมบี้แมนแมน โอเค ร้อยยี่สิบละ ร้อยสามสิบแล้วครับผม อีกห้าครั้งครับผม อีกห้าครั้ง อีกห้าครั้งครับผม อีกห้าครั้งครับ เพื่อน้องครับ อีกห้าครั้งเพื่อน้องเขาครับผม นะ เพื่อน้องเขาครับ อีกห้าครั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่คราวนี้เปิดทีละใบนะฮะ พี่สุ่มให้แอดผมอ่ะ <laughs> แอดเองเหรอ พี่มีตั๋วอาวุธยี่ห้าใบเอง เฮ้ย ต้องมาแล้วตั๋วอาวุธยี่ห้าใบสองครับผม ชูมือขอพลังครับน้องๆ พิมพ์คำว่าเกลือมาครับ พิมพ์คำว่าเกลือมาครับผม สาม สี่ครับผม พิมพ์ว่าเกลือมาเยอะๆครับ พิมพ์เกลือรัวๆครับ ต้องมาละ ยกขอพลังแบบบอลเกงกีครับผม ต้องมาแล้วครับผม เอาซอมบี้หน้าเงินมายืน ซอมบี้หน้าเงินมายืนจะมาเหรอวะ ได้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  เดี๋ยวพี่ต้องไปตัดต่อ อันนี้คอมใหม่ไม่มีโอตาชิ ต้องมาแล้วว่ะ
พี่เมลผมด้วยในเฟซได้แล้วหยุดนะ
โอเคครับผมได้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 เฟิร์ส เปี้ยง พิมพ์เกลือครับพิมพ์เกลือเยอะๆพิมพ์เกลือมาขอพลังจากทุกคนครับเอามาละเปิดมาด้วยสติงเกอร์ นะฮะโอเคกลับไปครับผม ชุดที่เหลือตอนเมื่อกี้ห้าแล้วก็เหลือสี่เนาะเหลืออีกสี่ชุดครับผม ไปครับผมสิบไป เกลือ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 ครับผมขอพลังกล้วยครับ เกมเริ่มบั๊กจริงๆว่ะเกมมันบั๊กแล้วว่ะน้องน็อตเอ้ยมันจะไม่ออกจริงเหรอวะสักตัวเหอะ double มาละ double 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 เอส อาร์ ครับผม double เอส อาร์ เรารีบรีบต่อครับรีบต่อครับผมรีบต่อเลยรีบต่อเลยมาแล้วผมเจ้าพวกนี้ไม่มีความสามัคคีกันเลยแม้แต่นิดเดียวครับน้องเฟิร์ส ต้องงี้ดิต้องงี้ดิ ยังไม่ถึงการันตีครับแล้วอย่างนี้เราจะได้การันตีด้วยถูกต้องไหม ถูกต้องไหม นี่ครับผม มาแล้วแล้วก็ใส่อีกยี่สิบใบเราก็จะได้อีกหนึ่งเอาเอาเอาแม่น็อต มาแล้ว อีกไหม สวยลุย easy เรียบร้อยครับ เออสรุปนะฮะวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบวกสามสิบ สองร้อยสิบใบนะครับ เอส อาร์ ห้าตัวนะฮะ คุ้มครับคุ้มมากนะฮะ เอส อาร์ ห้าตัวเลยนะ ถือว่าน้องโชคดีครับคุ้มครับ
Easy.